สวัสดีครับผมนรินทร์ ชัยกวินนะครับ ในตอนนี้เราก็จะมีโอกาสได้ มา ฝึกเล่นนะครับคอร์ด ตามทฤษฎีการ เล่นคอร์ดกีตาร์ขั้นพื้นฐานด้วยกันนะครับ โดยเราจะฝึกเล่นคอร์ด หลักในคีย์ C นะครับ ก็คือคอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D minor แล้วก็คอร์ด จี เซเว่น นะครับ คอร์ดแรกนะครับที่เราจะมีโอกาสได้ฝึกก็คือคอร์ด C นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นแบบนี้ครับ นะครับ ตาม หลักการเล่นคอร์ดกีตาร์พื้นฐานนะครับ คอร์ด C ก็จะเริ่มเล่นตั้งแต่สายที่ห้าลงไปนะครับ ก็จะเล่นทีละสายนะครับ ก่อนแบบนี้ครับ นะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ เล่นอีกครั้งนึงครับ เป็นการตีคอร์ดลงไปหรือที่ภาษาดนตรีเรียกว่าการกรีดคอร์ดนะครับ แบบนี้ครับ นะครับ ก็จะเล่นแบบนี้นะครับ นะครับ เล่นทีละสาย หลังจากนั้นก็ กรีดคอร์ดลงไปนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่สายที่ห้าลงไปนะครับ คอร์ดต่อไปนะครับก็คือคอร์ด A minor นะครับ ซึ่งคอร์ด A นะครับ ก็จะมีหลัก การเล่นคอร์ดพื้นฐานเหมือนเดียวกันกับคอร์ด C ก็คือการเล่นตั้งแต่สายที่ห้านะครับ เราก็จะเล่นแบบนี้ครับ นะครับ เล่นเหมือนกับคอร์ด C นะครับ เล่นทีละสาย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็กรีดคอร์ดลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ คอร์ดต่อไปนะครับก็คือคอร์ด D minor นะครับ คอร์ด D minor นะครับ ตามหลักการ เล่นคอร์ด กีตาร์พื้นฐานนะครับ ก็จะเล่นตั้งแต่สายที่สี่ลงไปนะครับ ก็จะเล่นแบบนี้ครับ ครับ เล่นทีละสายนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็กรีดคอร์ดลงไปอีกครั้งครับ อีกหนึ่งคอร์ดนะครับที่เราจะมาฝึกเล่นกันนะครับ ก็คือคอร์ด จี เซเว่น นะครับ สำหรับคอร์ด G นะครับ ตาม หลักการเล่นคอร์ดพื้นฐานนะครับ การเล่นคอร์ดกีตาร์พื้นฐานก็จะเล่นตั้งแต่สายที่หกลงไปนะครับ เราก็จะเล่นแบบนี้ครับ นะครับ เล่นตั้งแต่สายที่หกลงไปนะครับ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็กรีดคอร์ดลงไปอีกครั้งครับ ตั้งแต่สายที่หกลงไป ครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ฝึกเล่นสี่คอร์ดนี้ด้วยกันอีกครั้งนะครับ เริ่มที่คอร์ด C นะครับ พร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม ไป คอร์ด C ครับ คอร์ด A minor ครับ คอร์ด D minor ครับ คอร์ด G เซเว่น ครับ คอร์ด C ครับ คอร์ด A minor ครับ คอร์ด D minor ครับ คอร์ด G เซเว่น ครับ ครับ ลองฝึกเล่นดูหลายๆรอบนะครับ ซึ่งเมื่อเราฝึกเล่นคอร์ดสี่คอร์ดนี้นะครับ เราก็จะได้ฝึกการเล่นคอร์ดตามหลักการเล่นคอร์ดขั้นพื้นฐาน สาม กลุ่มเลยนะครับ ก็คือกลุ่มที่เล่นตั้งแต่สายที่ห้าลงไปนะครับ คือคอร์ด C แล้วก็คอร์ด A minor นะครับ กลุ่มคอร์ดที่เล่นตั้งแต่สายที่สี่ลงไปก็คือคอร์ด D minor นะครับ และสุดท้ายกลุ่มคอร์ดที่เล่นตั้งแต่คอร์ดสายที่หกลงไปก็คือคอร์ด G เซเว่น นะครับ ลองฝึกเล่นดูหลายๆรอบนะครับ